bet ร้อยเข้าสักสิบอุ้ย เป็นเรื่องครับผมขออีกสักดอกแบบนี้ขออีกสักดอกหนึ่งเข้าแล้วไง เข้าแล้วไง ไหลยาวไหมไหลยาวไหมวายเข้ามาอีกสวยงามครับผม สวยงามครับผมอย่างนี้ก็สวยเดี๋ยวขอหลักหมื่นได้ไหมขอหลักหมื่นได้ไหม ขอสักสิบเท่านะหวานเจี๊ยบเลยไหลยาวๆอย่างนี้ขอหน่อยละกัน โอเคครับผมนึกว่าไหลยาวนะนึกว่าไหลยาวนะเออนึกว่าจะไหลยาวกว่านี้ กราบสวัสดีครับผมกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกันกับ searlouisกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ searlouisเรามาจัดกันกับค่าย Pocket Soft นะหรือค่าย พี จี นะเรามาจัดในตัวเกม Egypt Board ไอ้จิบบอยนะไอ้จิบบุ๊กเอออ่ามาเรามาจัดกันเลยดีกว่านะมาดูกติกาเกมคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่าวันนี้เอาทุนมาเก้าเก้านะครับผมวันนี้เอาทุนมาเก้าเก้าเก้านะวันนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยวันนี้เอาทุนมาเก้าเก้าเก้านะจะรอดหรือจะร่วงมาดูกติกาเกมกันก่อนเลยครับผม นี่ครับผม scatter เกมนี้นะสเก็ต scatter เกมนี้สี่ตัวนะหมุนฟรีนะสามารถเลือกหมุนเลือกเลือกตัวนี้ได้นะเลือกตัวหมุนฟรีหรือคูณได้นะเออทีเด็ดเลยแล้วสามารถซื้อ feature ได้วิธีการชนะตั้งสองพันสามร้อยสามหมื่นวิธีเลยนะอ่ะมาดูตารางการจ่ายกันครับนกตัวใหญ่นะนกขาวนะโอ้ราคาสูงสุดแปดสิบนะหกตัวขึ้นไปนะวิ่งเต็มหกตัวนะเรียงกันนะแล้วก็หมาดำครับผมแล้วก็งูแล้วก็ตาแล้วก็กระทาครับผมแล้วก็ไม้กระทานะ แล้วก็ A K Q J สิบครับผมมาไล่ลงมานะอ่าเทาแล้วก็มีกรอบนะกรอบเงินเป็นกรอบทองกรอบทองเป็นกรอบวายนะกรอบวายทุกตัวในเกมเลยนะครับผมมาเออเราไปดูกันก่อนครับผมไปลุยกันเลยดีกว่ามาวันนี้ทุนเก้าเก้านะครับผมเลขเดียวเลขดังเลขปังนะลองจัดกันหน่อยดีว่านี่จะเกิดหรือเปล่านะวันนี้จะเกิดหรือเปล่านะลองตามกันดิเอออะไรกันไปครับผมใครเข้ามาใหม่นะทักทายพูดคุยกันได้เลยนะกับ searlouis นะหรือว่าจะตามอุ้ย เกินไปละโคตรมาครับผมไหลต่อไปครับผมอ่าใครที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง searlouis กันด้วยนะช่องเก่าโดนบินโดนแบนไปนะผมนะช่องใหม่ก็ขึ้นมาได้อีกนะไม่แคร์นะแฟนคลับเยอะนะผมอย่าลืมนะใครที่กลับมานะผมหรือว่าผ่านตาเห็นเคยเห็นนะหรือว่าเข้ามาใหม่นะอย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืมติดตามช่อง searlouis ไว้ให้ด้วยนะครับผมเออหรือว่าคอมเมนต์นะพูดคุยได้นะสูตรเดิมครับผมใครแนะนำเกมมานะผมใครแนะนำตัวไหน bet เท่าไหร่มานะแตกนะผมแจกทันทีห้าร้อยบาทนะครับผม แจกทันทีห้าร้อยนะครับผมมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาลุยกันยาวๆผมใครอยากเห็นเป็นเท่าไหร่อยาก เห็นเกมไหนผมลองขอขึ้นมาได้เลยครับผมใครที่เคยเลิกใครที่เคยเล่นนะแล้วเลิกไปแล้วเลิกได้ก็เลิกนะผมเลิกไม่ได้ไม่เป็นไรครับลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์แล้วนะเราเข้าไปตามกันได้นะอย่าลืมนะไป follow Instagram ไอ จี Facebook กันได้เลยนะผมเออแฟนเพจต่างๆนะลองเข้าไปตามลองเข้าไปดูกันได้นะต่างๆเลยนะครับผมลองเข้าไปดูกันได้นะว่ามีโปรโมชั่นตัวไหนกำลังมาตัวไหนกำลังแจกนะเว็บค่ายไหนนะกำลังเกิดนะเออลองเข้าไปจิ้มลองเข้าไปดูกันได้นะครับผมลองเข้าไปจิ้มลองเข้าไปดูกันได้นะครับ มาเรื่อยๆครับผมกับ bet หกนะมาผม bet หกเริ่มไหลนะเราปรับ bet กันหน่อยดีกว่า bet หกมันไหลเดียวเราปรับ bet กันก่อนดีกว่ามา เอาเป็น bet เท่าไหร่ดีเอ่ยอ่าค่อยๆปั้นกันขึ้นไปครับผมมา bet ยี่สิบหมุนดีกว่ามาสักสามสิบหมุนหรือยี่สิบหมุนดีสักสามสิบหมุนสักสิบหมุนไปลองชิมรางหน่อยลองชิมรางหน่อยว่าจะรอดหรือจะร่วงลองชิมรางกันก่อนครับผมจะรอดหรือจะร่วงครับผมค่อยๆปั้นกันไปครับผมค่อยๆปั้นค่อยๆปั่นกันไปนะชิมรางกันขึ้นมาซิว่าจะรอดหรือจะร่วงครับผมกับช็อตนี้นะ สวยงามครับผมเคเต็มนะสวยงามครับผมแบบนี้ก็สบายแล้วครับผม แบบนี้ก็สบายแล้วครับผมเออ อ่าดันกันต่อมาไหลดีอยู่นะไหลดีอยู่นะไหลดีอยู่นะ ไปกันต่อเลยครับผมไปกันต่อเลยครับผมมา นี่ครับผมไหลมาสวยๆสามสิบหมุนกับ bet สิบนะดูดิจะรอดหรือจะร่วงนะใส่กันยาวๆนะจะรอดหรือจะร่วงครับผมมาลองรับชมกันยาวๆเลยครับผมลองรับชมกันยาวๆเลยนะ สวยงามครับผม อ่าสวยครับผมเต็มที่เต็มคาราเบลเต็มสูบกันเข้าไปเลยครับกับช็อตนี้นะ กับช็อตนี้เอาเลยนะครับผมเต็มสูบกันเข้าไปเลยครับผม โอ้โหเจ้างูมาว่ะเจ้างูมาว่ะ เออสิบเข้าหมาเข้าหน่อยสิหมาเข้าแถวหนึ่งแถวสองหน่อยดิเต็มคาราเบลแน่นอนนะหมาเข้าแถวหนึ่งแถวสองเนี่ยโอ้โหยาวๆกันต่อเลยครับผมยาวๆกันต่อนะ เออเจ้ารอดหรือเจ้าร่วงนะไม้นี้ไม่ไหวแล้วนะไม้นี้ไม่ไหวแล้วนะลองเพิ่มหน่อยดิดู bet หกสิบดิมันไม่แตกเลยนะมันไม่แตกนะลอง bet นี้สักสิบ สักสิบหมุนดูดิจะรอดไหมครับผม ขอให้มันเกิดน้อยขอให้มันเกิดหน่อยครับผม อ้าวมาหน่อยดิก็เข้ามาดิครับผมก็เข้ามาดิครับผมหกหมุนเข้าฟรีก็เกิดเอ้ยสิบหมุนก็เข้าฟรีก็เกิดอยู่เหมือนกันนะครับผม สิบหมุนจะเข้าไหมมาไหม เออมาว่ะตัวสุดท้ายเลยอันนิดเดียวครับผมจริงๆนะนิดเดียวจริงๆนะครับผมมาเออลองดูดิจะรอดหรือจะร่วงนะ นี่เลยครับผมคูณสิบไปดิคูณสิบไปดิห้าทีเอาให้เกิดนะ เออใครเข้ามาแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเสี่ยเลยกันด้วยนะจ๊ะเออมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกันแน่นอนนะหรืออยากไปคุยพูดคุยกันได้ในไลน์ Official ในเอ่อลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมลองเข้าไปดูได้นะแฟนเพจต่างๆนะลองเข้าไปตามลองเข้าไปดูกันได้เลยครับผม เรียบร้อยครับไม่แตกนะ ไม่แตกนะไหลนอกไหมห้าหมุนรอดไหม สวยงามครับ อ้าวสวยงามไหลมาลูก ไหลมาอีกลูกสวยครับผมไหลมายาวๆมาลูกเออมาแล้วช็อตนี้นะ ช็อตนี้มาแล้วนะเออค่อยๆเข้าอย่างนี้ค่อยสวยงามนะครับผมช็อตอย่างนี้เราค่อยสวยงามนะครับผม ไปกันต่อครับผมไปกันต่อนะ มาอีกไหม มาอีกไหม มาอีกสักดอกไหม โอเคครับผมเรียบร้อยนะมีกำไรแล้วมาต่อครับผม bet ร้อยไปเลยพี่ขอ bet ร้อยสักสิบหมุนนะ ขอ bet ร้อยสักสิบหมุนนะ bet ร้อยเข้าสักสิบอุ้ย เป็นเรื่องครับผมขออีกสักดอกแบบนี้ขออีกสักดอกหนึ่งเข้าแล้วไงเข้าแล้วไง ไหลยาวไหมไหลยาวไหมวายเข้ามาอีกสวยงามครับผม สวยงามครับผมอย่างนี้ก็สวยแล้วขอหลักหมื่นได้ไหมขอหลักหมื่นได้ไหม ขอสักสิบเท่านะหวานเจี๊ยบเลยไหลยาวๆอย่างนี้ขอหน่อยละกัน โอเคครับผมนึกว่าไหลยาวนะนึกว่าไหลยาวนะเออนึกว่าจะไหลยาวกว่านี้นะ ไปกันต่อครับผมไหลมาสักดอก ใครที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเซลล์เลยนะอ่ามีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำกันแน่นอนนะหรือว่าเอาแล้วไงเข้าฟรีอีกแล้วครับผมอ่าหรือว่าจะมีโปรโมชั่นมากมายนะลองเข้าไปสอบถามนะมีโปรโมชั่นอะไรเอ่ยกับเซลล์หลุยนั้นใน ไลน์ Official นะโปรโมชั่นตอนนี้ค่ายไหนตอนนี้ค่ายไหนนะตอนนี้ค่ายไหนกำลังมาตอนนี้ค่ายไหนมีโปรโมชั่นนะลองเข้าไปสอบถามลองเข้าไปดูกันได้เลยครับผม ลองเข้าไปสอบถามลองเข้าไปดูกันได้เอาดอกเดียวก็มาแล้วสองเทานะดอกเดียวก็มาแล้วสองเทานะครับผม สิบเข้ามาโรคสิบเข้ามาโอ้โหสิบไม่มาว่ะ สิบไม่มาว่ะ โอเคครับเดี๋ยวจบหมุนฟรีนี้พอแล้วดีกว่านะขึ้นหลักหมื่นแล้วนะพอแล้วนะ ขึ้นสิบพอแล้วนะเอาแค่สิบเท่าก็พอแล้วนะหวานเจี๊ยบแล้วนะครับผมเออ เออได้มาสี่สองนะครับผม พอแล้วครับผมวันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กับเสี่ยเลยนะชอบคลิปดีๆโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้นะลองเข้ามากด subscribe ไว้ก่อนนะผมหรือเข้าไปติดตามในลิงก์ใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมแล้ววันนี้เสี่ยเลยขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับผม